คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ Napkin AI แปลงข้อความเป็น Infographic สร้างเนื้อหาให้กลายเป็นรูปภาพง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะครับ
ทุกที ทุกเวลา แค่เปิดช่วงมา จะพบความสุขมากมาย
สวัสดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกา เวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ Napkin AI แปลงข้อความเป็น Infographic สร้างเนื้อหาให้กลายเป็นรูปภาพง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะครับคลิปนี้ก็เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะใช้แปลงข้อความต่างๆให้เป็นรูปภาพ Infographic แบบสวยๆ โดยไม่ต้องไปนั่งคิดเองนะครับ และให้เสียเวลาบางคนนะครับทำสกู๊ปหรือว่าทำบทความขึ้นมาอยากจะมีรูปภาพประกอบนะครับ เป็นกราฟเป็นรูปภาพสื่อถึง งานของเราให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเนี่ยอาจจะใช้เวลาในการคิดนะครับภาพกราฟิกต่างๆนะครับ ถ้าเราใช้ Napkin นะครับจะใช้เพียงไม่กี่วินาทีนะครับ ก็จะสามารถรังสรรค์ภาพออกมาอย่างสวยงามนะครับ จะมีวิธีการอย่างไรเราไปติดตามรับชมกันครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง ห้า ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วไปพบกับการแนะนำ Napkin AI แปลงข้อความให้เป็น Infographic สวยๆกันได้เลยครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกเราก็เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับในช่องค้นหาตรงนี้นะครับ เราพิมพ์คำว่า Napkin AI เลยนะครับ นี่พิมพ์คำว่า Napkin นะครับ เราก็จะเห็นช่องนี้ขึ้นมาเลยนะว่าเป็น Napkin AI นะครับ เราก็คลิกเลยนะครับอ่าก็จะมาตรงนี้นะครับ อ่าเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นอันแรกที่เขียนว่า Napkin AI แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ อ่า เราก็จะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ Napkin แล้วนะครับ เป็นรุ่นเบต้าอยู่ตอนนี้นะครับ อ่าเราก็จะสามารถใช้ Napkin เนี่ยในการ อ่าเอาข้อความไปเป็นรูปภาพได้นะครับ สามารถแชร์ไอเดียเราได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับอ่าเราลองไปดูเนี่ยนะครับ Napkin นี่ครับก็จะมีรูปหลายอย่างให้เราเลือกเห็นไหมครับ มี flowchart ต่างๆนะครับ มี info ให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับ เวลาเราจะไปใช้งานนะครับ เราก็มาคลิกตรงนี้เลยนะครับ get Napkin free ตรงนี้นะครับ get Napkin free ตรงนี้แล้วก็คลิกเลยนะครับ ใช้แบบฟรีก่อนนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะ เข้ามาสู่หน้าล็อกอินเข้าใช้งานนะครับ หรือหน้าลงทะเบียนนั่นเองนะครับ เราก็จะสามารถลงทะเบียนได้ สองวิธีนะครับ ก็คือ sign sign in ของ Google นะครับ หรืออีเมลของ Google หรือจะเป็น sign in ของอีเมลทั่วไปนะทีนี้เราง่ายเราก็ sign in with Google เลยนะครับ เราก็คลิกนะครับ จากนั้นเราก็เลือกอีเมลที่ต้องการอยากจะใช้งาน เราก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ อ่านะครับ จากนั้นก็ดำเนินการต่อนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ เราก็จะเข้ามาใช้งาน Napkin AI ได้แล้วนะครับ นี่ นะครับ อ่าพอมามี pop up ขึ้นมานะครับ Hi ครูติ๊กนี่นะครับเขาก็ถามเราว่าอ่าเราเนี่ยจะมี planning เกี่ยวกับ Napkin ยังไงนะครับ หรือเรามีแผนที่จะใช้ Napkin อย่างไร แล้วก็มีตัวเลือกตรงนี้นะครับ เราก็เลือกเลยนะครับ อ่าก็จะมี for work นะครับ for อ่า personal use นะครับใช้ส่วนตัวอ่า เราก็เอาเลือกหรือจะเป็น for school ก็ได้นะครับ ทีนี้เราเลือก for school ก่อนนะครับ จากนั้นก็ next ไปนะครับทีนี้มา pop up อีกอันนึงนะครับเขาก็จะถามเราว่าประเภทของโรงเรียนเรานะครับ เป็นประเภทไหนนะครับ เราก็เลือกประเภทของโรงเรียนเรานะครับ ในทีนี้ผมสมมติผมเลือกเป็นแบบนี้แล้วกัน เอาแบบอ่าเอาแบบนี้แล้วกันนะครับอ่า University เนี่ยนะครับ ก็ next ไป อ่าคำถามใหม่ก็จะมาแล้วนะครับ คำถามต่อมาก็จะถามเกี่ยวกับบทบาทนะครับ เราก็เลือกเลยนะครับ เป็น teacher ของผมนะครับก็คลิกเลยนะครับอ่าก็จะมี pop up มาถามอีกนะครับว่าอ่าเราวางแผนที่จะใช้ อ่า Napkin เนี่ยที่ไหนนะครับ เราก็ไปเลือก Presentation นะครับ เลือก อ่า หาดูนะครับ Teacher อ่า อ่า Data Insert นะครับบล็อกเอาว่าไปนี่ประมาณนี้ก็เลือกเลือกเลยนะครับ อ่าก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็คลิกที่ create my first napkin เลยนะครับนี่ นะครับทีนี้ ถ้าเราจะเอาข้อความไปวางแล้วก็สร้างก็ใช้ตัวนี้นะครับ ด้านซ้ายมือปุ่มสีม่วงๆนะครับ ตรงนี้ หรือถ้าจะต้องการอยากจะให้ เอ ไอ generate ให้เรานะครับ ก็สามารถใช้ปุ่มนี้นะครับนี่ทีนี้เราลองมาใช้งานฟังก์ชันแรกก่อนนะครับ ก็คือฟังก์ชันที่ชื่อว่า by pasting my text content ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาข้อความนะครับ ใส่ลงไปช่องนี้นะครับ ข้อความเราอาจจะไปพิมพ์ไว้ใน Word ไว้ก่อนก็ได้นะครับ เป็น ข้อความเกี่ยวกับ ที่เราจะทำ Infographic นะครับ หรือจะทำกราฟนั่นเองนะฮะอย่างเช่นของผมก็จะเอา วิธีการออกกำลังกายตามช่วงวัยนะครับ มาใส่นี่นะครับ ข้อความผมจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ นี่นะครับ มีทั้งหมด สาม หัวข้อใหญ่ๆนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการ Control A นะครับ ก็คือการคัดลอกเอาข้อความทั้งหมดเลยตรงนี้มานะครับ จากนั้นก็กด Control C นะครับ Control A แล้วก็ Control C แล้วเราก็มาเปิด ในส่วนของ อ่า Napkin นะครับนี่ช่องตรงนี้นะครับ เราก็กด Control V นี่นะครับ ข้อความก็จะมาอยู่ใน Napkin แล้วนะครับ ทีนี้เขาก็จะทำการตรวจสอบดูว่าข้อความเราเป็นอย่างไรบ้างนี่ประมาณนี้นะครับ ว่ามาครบไหมก็ ถ้าเราเช็คแล้วว่ามาครบนะครับอ่าก็จะให้เรามากดปุ่มตรงนี้นะครับ สีฟ้าที่เขียนว่า generate visual ตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปสายฟ้าตรงนี้นะครับ เพื่อจะทำการอ่า gen ออกมาเป็น Infographic ให้เราหรือเป็นกราฟิกให้เรานั่นเองนะครับ ลองคลิกดูครับนี่นะครับเขาก็จะคัดลอก paragraph ตรงนี้มาใช้งานก่อนนะครับ นี่คัดลอก paragraph ตรงนี้มาใช้งานก่อนนี่มาแล้วนะครับ นี่ วิธีออกกำลังกายตามช่วงวัยนะครับนี่วงจรการออกกำลังกายก็เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มีรูปแบบนะครับให้เลือกอีกนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับเลื่อนลงมานี่ชอบแบบไหนนะครับ อ่านี่นะครับ เลื่อนลงมางี้นะครับ อ่าเป็นตาชั่งนี้ก็มีมีให้เลือกรูปแบบหลายอย่างนะครับขึ้นอยู่กับว่า อ่าเรา จะต้องการแบบไหนนะครับนี่นะครับเลื่อนเลื่อนลงมาดูได้นะครับนี่นะครับ อ่า อ่าสมมุติว่าผมชอบแบบนี้นะครับเพราะแบบนี้มีชัดเจนมีอ่าวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่แล้วก็วัยสูงอายุนะครับเราก็อ่านี่ครับเราก็จะได้เลือกรูปแบบนี้ออกมาเห็นไหมครับ นะนะครับทีนี้ถ้าเราต้องการอยากจะแก้ไขนะครับเราก็เพียงคลิกตรงนี้เลยนะครับนี่ก็จะมี pop-up แจ้งมาเปลี่ยนตัวฟอนต์ก็ได้นะครับหรือจะเป็นตัวหนาตัวบางนะครับ อ่าหรือจะเปลี่ยนสีข้อความก็ทำได้ไหมครับเราแค่เลื่อนไปเฉยๆนะครับอ่าสมมติผมเปลี่ยนเป็นสีม่วงเงี้ยนะครับเห็นไหมครับอ่าต้องการอยากจะขยายใหญ่ขึ้นก็ทำได้นะครับนี่ นะครับ อ่าต้องการฟอนต์แบบไหนนะครับอ่า แบบมีกรอบก็ได้นะครับหรือจะเป็นแบบ อ่าลูกเล่นต่างๆนะครับมีได้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราต้องการอยากจะเพิ่มข้อความนะครับหรืออยากจะเพิ่มบล็อกตรงนี้นะครับเราก็ สามารถติ๊กได้นะครับ นี่นะครับสมมติว่าผมอยากจะเปลี่ยนสีของตัวนี้นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้ตามความต้องการของเราเห็นไหมครับ สีของ ตัว Infographic เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราต้องการนะครับหรือแม้กระทั่งสีตัวอักษรตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ว่าอยากจะให้ได้สีอะไรนะครับตามความต้องการเรานี่นะครับเพิ่มข้อความได้นะครับขยายข้อความให้ใหญ่ได้นะครับ นี่สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของเรานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราต้องการอยากได้รูปแบบใหม่ยังไม่พอใจแบบที่เขาทำให้แบบนี้นะครับเราก็เลื่อนขึ้นมานะครับนี่ สังเกตถ้าเรามาติ๊กตรงนี้นะครับจะมีรูปสายฟ้าสีฟ้าๆตรงนี้นะครับเขียนว่า generate visual ตรงนี้เราก็สามารถให้เขาเจนใหม่ให้ครั้งหนึ่งนะครับลองดูเจนอีกรอบนะ นี่เขาก็จะทำให้เราใหม่นั่นเองนะครับ นี่ก็จะมารูปแบบนี้นะครับแบบเก่าของเรานะครับเราก็เลือกรูปแบบใหม่ได้นี่นะครับ ขึ้นอยู่กับเราต้องการแบบไหนนะครับมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ นี่ อ่านี่นะครับ สมมุติเราเป็นวงกลมอย่างนี้ก็ได้นะครับ เลือกแบบเยอะๆก็ได้นะครับนี่แบบมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ คลิกแบบนี้ลองดูนะครับถ้าเราชอบแบบนี้นี่ก็จะมีสีสันขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ เราก็สามารถแก้ไขได้อีกเช่นเดียวกันนะครับนี่นะครับ นี่ก็จะมานี่นี่แบบของเราเป็นแบบนี้นะครับแบบใหม่ก็เป็นแบบนี้นะครับเราก็สามารถปรับแก้ได้เหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวหนาตัวบางเป็นรูปแบบฟอนต์อะไรว่าไปนะครับ สี นะครับเราต้องการสีอะไรนะครับสมมติสีม่วงเหมือนเดิมนะครับขยายได้นี่ขยายให้ใหญ่ได้ นะครับ นะครับสามารถทำได้หมดเลยสมมุติเราชอบแบบนี้แล้วนะครับเราก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้นะครับตรงที่มุมขวาบนที่เขียนว่า Export ตรงนี้นะครับเราก็สามารถอ่านี่ครับพอคลิก Export แล้วนะครับเขาก็จะให้เราเลือกว่าเป็น พี เอ็น จี นะครับหรือเป็น เอส วี จี พี ดี เอฟ นะครับ พี พี ที อันนี้ก็เป็น PowerPoint นะครับอันนี้เป็นรูปไม่มีพื้นหลังนะครับอ่ามี พี ดี เอฟ มี เอส วี จี นะครับสมมุติเอาง่ายๆเราก็เลือก พี เอ็น จี นี่นะครับพอคลิกคลิกไปที่ พี เอ็น จี นะครับเราก็จะได้ว่าอ่าเป็นแบบมีโลโก้ไหมนะครับอ่าเราไม่มีโลโก้ก็ติ๊กออกตรงนี้นะครับโลโก้ตรงนี้ก็จะหายไปสมมติผมมีโลโก้นี่ครับก็จะขึ้น napkin อยู่ตรงนี้นะครับอ่าหรือต้องการแบบโหมดแสงสว่างหรือโหมด dark นะอ่าถ้าโหมด dark ก็จะเป็นดำๆอย่างนี้นะครับอ่าโหมดแสงสว่างเป็นอย่างนี้นะครับ ต้องการมี background ไหมนะครับเราก็ คลิก on ก็มี background ถ้าเราไม่ต้องการ background เราก็คลิก off นะครับนี่ นะครับส่วน solution ก็เลือกหนึ่งคูณหนึ่งคูณสองคูณสามนะครับแล้วแต่เราจะเลือกเลยนี่ก็ไซส์ก็จะประมาณนี้นะครับ นะถ้าเราเลือก เอ็กซ์ สาม เนี่ยนะครับเราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่แล้วก็มาตั้งชื่อไว้นะครับเราไปที่เดสก์ท็อปนะครับก็เซฟเลยนะครับ นี่เพียงเท่านี้เองนะครับเราก็จะได้รูป กราฟิกนะครับ Infographic ง่ายๆมาให้เราแล้วเห็นไหมครับนี่นี่ก็คือรูปที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะครับ ครับทีนี้นะครับเราก็มาลองทำส่วนที่เหลือดูบ้างนี่ตรงนี้นะครับ ยังเหลืออยู่ข้อความนี้เราลองให้เขา gen เป็นกราฟิกให้ดูนะครับก็ไปที่สายฟ้าตรงนี้นะครับก็คลิกเลยนะครับ นี่เขาก็จะอ่านข้อความทั้งหมดนะครับนี่ แล้วก็จะ gen ให้เราแบบนี้เหมือนเดิมนะครับนี่ทีนี้เราก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับนี่เลือกแบบไหน นะนะครับ อ่านะครับเราลองเลือกแบบตาชั่งลองดูนี่นะครับอ่าพอมีตาชั่งปั๊บเราก็จะมีแบบสีมาให้เลือกนะครับนี่ อ่าสมมุติเราชอบเอาสีสันตรงนี้ก็เลือกตรงนี้นะครับได้มาแล้วเห็นไหมครับ อ่าก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะครับเราจะเปลี่ยนแบบไหนเปลี่ยนตาชั่ง อ่าเปลี่ยนสีสันไหมนะครับมีให้เลือกอย่างเงี้ยนะครับนี่ตาชั่งเป็นสีชมพูก็ได้ เป็นสีต่างๆตามที่ต้องการก็ได้นะครับนี่ นะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าต้องการเปลี่ยนข้อความก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ นะครับ อ่านี่นะครับ อ่าเราก็สามารถทำได้นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่า Infographic ที่บอกการออกกำลังกายที่ปรับให้เหมาะสมกับ อ่าวัยแตกที่แตกต่างกันนะครับอ่าอย่างเช่นวัยรุ่นเนี่ยเขาก็จะ gen มาบอกว่าระยะเวลาในการออกกำลังกายยาวนานได้นะครับ อ่าแต่ถ้าเป็นอ่าผู้สูงอายุนะครับก็จะเป็นระยะเวลาการออกกำลังกายก็สั้นกว่านั่นเองนี่ก็คือเขาได้ gen มาให้เราโดยจากอ่านจากข้อความที่เราใส่เข้าไปตรงนี้นะครับก็ จะ gen มาเป็นแบบนี้ให้เราก็สะดวกสบายนะครับดีกว่าที่เราไปนั่งคลิกเองนะครับอันนี้มีไกด์ให้เราเราสามารถเพิ่มเติมในส่วนที่ต้องการได้นะครับนี่มีส่วนต้องการเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับถ้าถูกใจแล้วก็กดคลิกดาวน์โหลดไปใช้งานนี่นะครับก็เลือกแบบสักครู่นี้นะครับ อาจจะเป็น P ไอเป็น พี พี ที ก็ได้หรือเป็น PowerPoint Slide ก็ได้นะครับอ่านะครับเราจะทำแบบสไลด์ก็ใช้แบบ พี พี ที นะครับอ่าถ้าเป็นต้องการอยากจะแชร์เป็น พี ดี เอฟ นะครับก็สามารถกดแชร์ได้นะครับอ่าหรืออยากจะเป็น อ่าเป็นภาพเวกเตอร์นะครับก็ใช้นามสกุล เอส วี จี นะครับหรือถ้าเป็น พี เอ็น จี ก็เป็นภาพโปร่งแสงใช้ในเว็บไซต์ใช้ในข้อความอีเมลต่างๆได้หมดเลยนี่นะครับจากนั้นก็กดดาวน์โหลดนะครับนี่ นะครับเพียงเท่านี้เองนะครับเราก็จะได้ Infographic สวยๆใช้งานง่ายๆมาใช้งานได้แล้วนะครับนี่เราเปิดไปดูกันนะครับนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับได้ออกมาแล้วนะครับ เราสามารถเพิ่มเติมข้อความต่างๆได้ถ้าไม่พอใจแล้วก็กลับไปทำใหม่ได้ไป gen ใหม่นั่นเองนะครับเราก็เนี่ยครับไปคลิก gen ใหม่ก็จะสามารถ gen ได้แล้วนะครับ อ่านะครับนอกจากนั้นนะครับเรายังสามารถเปลี่ยนสีพื้นหลังได้ด้วยนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดกล่าวไปนะครับก็คือติ๊กที่สามขีดตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็มาสามารถเปลี่ยนพื้นหลังตรงนี้นะครับนี่เป็นสีฟ้าเป็นสีอะไรตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวใหม่นะครับนี่นะครับสมมุติว่าผม ต้องการเลือกสีเหลืองเงี้ยก็ได้มาเห็นไหมครับเลือกสีเทาเงี้ยก็ได้นะครับ อ่าแล้วแต่เราชอบแบบไหนเลยนี่นะครับก็คลิกเพียงเท่านี้เองนะครับเราก็ จะได้แล้วนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับเรายังมี เมนูสี่ตัวอยู่ข้างล่างนะครับอันแรกก็เป็น ในส่วน Spark Search นะครับก็คือ Search นะครับเอาไอคอนต่างๆมาใส่ให้เรานะครับนี่นะครับเราก็สามารถเลือกใส่ได้นะครับเอาไอคอนต่างๆนะครับนี่ นะครับลองเอามาใส่ดูได้นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังมี Label นะครับนี่ นะครับนี่นะครับสามารถพิมพ์เพิ่มเติมข้อความเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ อ่าเราก็จะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ได้ในนี้เห็นไหมครับเพิ่มเข้ามาได้นะครับ อ่านอกจากนั้นแล้วก็มี อ่าสเก็ตนะครับก็สามารถขีดเขียนนะครับหรือเชื่อมหรือสร้างในส่วนของ Infographic ใหม่นะครับเชื่อมอย่างเงี้ยนะครับเชื่อมกันไปอย่างเงี้ยได้นะครับมีเส้นเชื่อมให้นะครับอย่างเงี้ย นะครับนะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองใช้งานกันดูนะครับอันสุดท้ายนะครับก็เป็น Image เราสามารถเอารูปภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์เรานะครับหรือจะเป็น อ่า drag and drop นะครับลากรูปมาใส่ก็ได้นะครับในเอารูปมาใส่ใน Infographic เรานะครับเพียงเท่านี้เองนะครับการใช้งานของ Napkin เนี่ยนะครับใช้งานง่ายนะครับใช้งานง่ายแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายรูปแบบนะครับ Napkin เนี่ยนะครับถ้าเราต้องการอยากจะแชร์ไปให้คนอื่นมาดูผลงานเรานะครับเราก็ไปที่แชร์ตรงนี้ที่มีคนบวกเนี่ยนะครับกดแชร์หนึ่งครั้งเนี่ยนะครับเราก็สามารถอ่า Can View ตัวนี้เราก็ เลือกเราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ Anyone with the link ตรงนี้นะครับอ่า นี่เราก็สามารถ Copy link นี้เอาไปให้เพื่อนเข้ามาดูได้นะครับหรือจะดาวน์โหลดเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับคลิกดาวน์โหลดเป็น พี ดี เอฟ นะครับ อ่านะครับก็กดดาวน์โหลดลองดูนะครับเราก็จะได้เป็น พี ดี เอฟ ไปใช้งานนะครับ อ่าก็ตั้งไว้เหมือนกันนะครับอ่า เราก็ไปดู พี ดี เอฟ นี่เห็นไหมครับ มาประมาณนี้นะครับนี่นะฮะ นี่แล้วมันก็จะขึ้นมาโชว์หมดเลยนะครับ ไม่ง่ายเลยนะครับสำหรับ ในส่วนของ Napkin นะครับนี่นะ ก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับ เป็นการสร้าง Infographic แบบง่ายๆเลยนะครับ แบบง่ายๆ ครับ และนั่นก็เป็นการแนะนำ Napkin AI แปลงข้อความให้เป็น Infographic สวยๆ เนื้อหาให้กลายเป็นรูปภาพง่ายๆ แค่ปลายนิ้วนะครับ Napkin เนี่ยนะครับจะช่วยให้เรานั้นสามารถ ประหยัดเวลาในการคิด รูปภาพที่จะประกอบ บทความหรือข้อความต่างๆของเราได้นะครับ เพียงเราใส่บทความนะครับ หรือใส่ข้อความเราลงไปนะครับ Napkin ก็จะ generate ให้เป็นรูปภาพ Infographic สวยๆได้นั่นเองนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือก็ใช้งานง่ายนะครับ สามารถปรับแต่งได้หลากหลายนะครับ ตามความพึงพอใจของเราเลยนะครับ ก็ลองไปใช้งานกันดูสำหรับ Napkin ก็เป็นอีกหนึ่งทางนะครับ เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่จะช่วยให้เรานั้นสามารถสร้างภาพ Infographic ที่ประกอบกับสื่อ หรือประกอบกับบทความเราได้อย่างดีทีเดียวนะครับ ก็ไปลองใช้งานกันดูนะครับ ก่อนจากกันถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง ห้า ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ช่องเรามาจะพบความสุขมากมาย